สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 ทุกคน Learn at Home วิชาภาษาไทยนะคะ วรรณคดีลำนำบทที่ 6 เรื่องยายกับตาค่ะ ชวนร้องเล่นเรียนอ่านเขียนคิดนะคะ ในหน้า 93ถึง96 ค่ะ วันนี้เป็นการเรียนการสอนประจำวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 10 กุมภาพันธ์ พศ 2565 ค่ะ ค่ะ เราใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ วรรณคดีลำนำหน้า 93ถึง96 แล้วก็มีงานทักษะภาษาหน้า 125 ด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 นะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 10 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ ค่ะ ชวนร้องเล่นเรียนอ่านเขียนคิดนะคะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมท้ายบทนะคะ มีดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 นิทานเรื่องยายกะตาที่เด็กๆได้อ่านสนุกไหมคะ ความเป็นมาของนิทานก็น่าสนใจ ลองอ่านดูนะคะ นักเรียนลองอ่านดูหรือยังคะ นิทานเรื่องยายกะตาเป็นนิทานไทยที่คนสมัยก่อนรู้จักกันดี เพราะเนื้อเรื่องสนุกสนาน เรื่องและตัวละครต่อกันเป็นทอดๆ แล้วจะวนกลับมาตอนต้นใหม่ นอกจากเป็นนิทานเล่าสู่กันฟังแล้ว ยังมีผู้วาดภาพเรื่องยายกะตาไว้ที่เชิงบานหน้าต่างของพระอุโบสถวัดโพ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งเป็นวัดเก่าและสำคัญมากแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ภาพวาดนิทานเรื่องยายกะตามีจำนวนทั้งสิ้น 12 ภาพนะคะ นิทานเรื่องนี้ใช้คำและข้อความซ้ำๆกัน เช่น ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ไม่ใช่กงการอะไรของข้านะคะ ประโยคนี้นะคะก็จะมีเขียนซ้ำในทุกหน้าของนิทานเลย และนักเรียนจะได้รู้จักตัวละครยายและตาซึ่งเป็นตัวแทนของปู่ย่าตายายที่คอยเลี้ยงดูบุตรหลานนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ไปทำงานนะคะ เด็กๆหลายคนก็จะอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งปู่ย่าตายายจะเป็นบุคคลสำคัญในครอบครัวของคนไทยด้วยค่ะ อันนี้เป็นวัดนะคะ คุณครูเซิร์ชภาพจากใน Google นะคะ วัดโพ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ วัดโพนะคะจะมียักษ์นะคะ ยืนเฝ้าประตูวัดอยู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเรื่องยักษ์นี่เราจะต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ ข้อต่อไปนะคะ ใครเคยอ่านหรือฟังนิทานเรื่องยายกะตามาก่อนบ้าง มีไหมคะ นักเรียนเคยได้ยินนิทานเรื่องนี้บ้างไหมคะ นักเรียนอาจจะเคย เห็นในหนังสือนิทาน หรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยเล่าให้ฟัง หรืออาจจะเห็นจากในอินเทอร์เน็ต หรือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้นะคะ แต่เมื่อนักเรียนมาเรียนอยู่ชั้นป.2 แล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องรู้จักเรื่องยายกะตานะคะ และคุณตาคุณยายของพวกเราเหมือนหรือว่าแตกต่างกับตากับยายในเรื่องนี้หรือไม่ ใครที่มีคุณตาคุณยายนะคะ ก็ลองดูซิว่าคุณตาคุณยายของเราเหมือนคุณตาคุณยายในเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ ข้อที่ 3 ถ้านักเรียนเป็นหลานในนิทานเรื่องยายกะตา นักเรียนจะทำอย่างไรไม่ให้ถั่วกับงาหาย เราจะมีวิธีการป้องกันยังไงไม่ให้กามากินคะ เราก็อาจจะคิด วิธีที่ชาวบ้านเขาใช้กันคือ เขาจะมีหุ่นไล่กานะคะ เอาไปยืนอยู่กลางนานะคะ เหมือนว่าเป็นคนหลอกไม่ให้นกให้กามากินข้าวในนา นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เขาเรียกหุ่นไล่กา แต่ถ้าถั่วงาหายไป นักเรียนจะแก้ปัญหาอย่างไรคะ ถ้าเกิดว่าโดน อีกาหรือว่านกมากินถั่วกินงา กินข้าวหมดเลยอ่ะ นักเรียนจะแก้ไขปัญหายังไงดี จะไปยืนเฝ้าเองหรือว่าจะยังไง แต่เดี๋ยวนี้เขามีข่าวนักเรียนใช้ประทัดหรือว่าใช้อะไรนะ ที่ว่าโยนไปแล้วดังปังๆนะคะ มันอันตรายนะคะ โยนไปแล้วไล่นกกามันก็จะบินหนีที่ในนานะคะ เขาเรียกอะไรนะ ระเบิดมือ เอ้ย อะไรนะ คุณครูก็ไม่แน่ใจเห็นออกข่าวแล้วมีการเสียชีวิตด้วยนะคะ อันตรายมาก ข้อที่ 4 หลานในนิทานไปขอความช่วยเหลือจากใครบ้าง ค้นหาดูในภาพแล้วช่วยกันตอบนะคะ ก็เราอ่านนิทานไปแล้วเราก็ต้องรู้นะคะ ว่าขอความช่วยเหลือใครบ้างนะคะ มันจะไล่ไปเป็นตามลำดับเลยนะคะ นักเรียน จะไล่จาก ขอความช่วยเหลือจากใครบ้าง คุณครูก็จำไม่ได้นะคะ ไปขอความช่วยเหลือจากใครนะ จากนายพรานก่อนใช่ป่ะ พอนายพรานเสร็จก็จะไปขอร้อง ขอให้หนูมาช่วย ให้หนูเสร็จแล้วก็ให้แมว ให้แมวแล้วก็ให้หมามาช่วย แล้วก็ไปหาไม้ค้อน หาไฟ หาน้ำ หาตะลิง หาช้าง แล้วก็หาแมลงหวี่นะคะ ตามลำดับเลย ข้อที่ 5 ถ้าคนอื่นมีความเดือดร้อนและมาขอให้นักเรียนไปช่วย นักเรียนจะตอบในทำนองว่าไม่ใช่โครงการอะไรของข้า หรือจะทำอย่างไรคะ จะทำอย่างแมลงหวี่หรือไม่ ทีนี้ถ้าในชีวิตจริงของเรานะคะ มีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าเป็นเรื่องที่เราช่วยเหลือได้หรือเปล่านะคะ เพราะเรายังเป็นเด็กอยู่นะคะ นักเรียน และเราก็ต้องปรึกษาพ่อแม่ด้วยนะคะ นักเรียน แต่ถ้าเราไม่ช่วยเลยนะคะอาจจะดูเหมือนว่าเราเป็นคนไร้น้ำใจนะคะไม่มีความเมตตากรุณานะคะเราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคะแล้วก็ใช้ความคิดพิจารณาไตร่ตรองถึงผลดีผลเสียด้วยค่ะ นะคะ ต่อไปข้อที่6อ่านกาบยานี11ต่อไปนี้พร้อมๆกันแล้วช่วยกันตอบนะคะ กาบยานี11นะคะ ก็คือ กาบยานี11ก็คือจะเป็นบทกลอนที่แต่งวรรคข้างหน้าจะมี5อพยางค์วรรคหลังก็จะมี6นะคะ1บรรทัดก็จะเป็น11พอดีนะคะ นิทานยายกะตามีคุณค่าในด้านใด สนุกน่าสนใจเด่นข้อคิดแฝงความรู้ตัวละครที่รู้จักใครน่ารักน่าชื่นชูช่วยเหลือและกอบกู้ปัญหาใหญ่แก้ไขทันนะคะ ก็คือเขาถามว่านิทานยายกะตามีคุณค่าในด้านใดบ้างนะคะ ให้ความสนุกมีความน่าสนใจและให้ข้อคิดแฝงอยู่นะคะ ตัวละครที่รู้จักมีตัวละครตัวไหนบ้างคะที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ก็คือ นิทานเรื่องยายกะตาเนี่ยก็คือให้ความสนุกตรงที่ว่าเขาแต่งแล้วคือแต่งนิทานแล้วใช้ข้อความซ้ำๆวนไปวนมานะคะส่วน ข้อเด่นหรือแฝงความรู้ก็คือว่า เราจะทราบว่าสมัยก่อนเนี่ยคือจะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยคอยดูแลเราอยู่และเป็นบุคคลสำคัญในครอบครัวนะคะส่วนตัวละครที่นักเรียนคิดว่าน่ารักและช่วยเหลือผู้อื่นก็คงจะต้องเป็นแมลงหวี่ใช่ไหมคะซึ่งเป็นคนที่ยอมช่วยเหลือนะคะและทุกๆคนก็ช่วยเหลือตามๆกันมาเลย ข้อที่7เคยอ่านหรือเคยฟังนิทานเพลงหรือข่าวที่น่าประทับใจเกี่ยวกับปู่ย่าตายายกับหลานหรือไม่ช่วยกันเล่าแลกเปลี่ยนกันนะคะค่ะตรงนี้นะคะถ้าเราได้มาเรียนที่โรงเรียนคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยมาแสดงประสบการณ์ความคิดนะคะแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะคะแต่ตอนนี้เป็นการเรียนออนไลน์นะคะเราก็จะ ไม่ได้เจอกันนะคะเรามาดูบทกลอนนี้นะคะยายกับตาย่ากับปู่แม่กับพ่อ ผู้เกิดก่อมีพระคุณแก่ตัวฉัน ให้ชีวิตรักเลี้ยงดูทุกคืนวันลูกหลานนั้นควรยึดมั่นกตัญญูนะคะความหมายก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตาและยายนะคะเป็นผู้ที่มีพระคุณเลี้ยงดูเรามานะคะทำให้เราเกิดมานะคะแล้วก็มีแต่ความรักความเมตตาที่มอบให้เรานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราโตขึ้นมานะคะเราก็จะต้องรู้จักกตัญญูกตเวทีตอบแทนพระคุณท่านค่ะ ข้อ 8 ถั่วงาและข้าวเป็นอาหารสำคัญของคนไทย นักเรียนเคยเห็นต้นถั่วเมล็ดถั่ว ต้นงาเมล็ดงา และต้นข้าวเมล็ดข้าวหรือไม่นะคะ นี่รูปภาพแรกอันนี้ก็จะเป็น ต้นถั่วและเมล็ดถั่ว รูปต่อมาก็จะเป็นต้นงาเมล็ดงาและต้นข้าวเมล็ดข้าวนะคะ คุณครูก็จะหาภาพมาให้นักเรียนดูจากอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ถั่วเขียวนะคะ นักเรียนอันนี้เป็นถั่วเขียวต้นถั่วเขียวและเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นต้นถั่วลิสงและเมล็ดถั่วลิสงนะคะ ที่เขาจะตัดออกตัดรากตัดต้นออกแล้วก็มาแช่น้ำล้างให้สะอาดแล้วก็มาต้มใส่เกลือนะคะ ต่อไปถั่วลันเตา ถั่วลันเตานี่ก็จะ ตัดเมล็ดมันออกมาแล้วก็ ทั้งเปลือกผัดเอาไปผัดกับหมูกับไก่นะคะเขาเรียกว่าผัดถั่วลันเตานะคะเราไม่ต้องลอกเปลือกออกทานได้ทั้งเปลือกเลยเพราะเปลือกมันนิ่มนะคะ ต่อไปจะเป็นต้นงา งาจะต้นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเมล็ดงานะคะที่จะอยู่ตรงต้นของมันเด็ดเมล็ดออกมาแล้วก็ต้องผ่าเปลือกมันออกมาจะมีเม็ดงาอยู่ข้างในนี้งาดำนะคะคุณครูก็ยังไม่เคยเห็นของจริงเหมือนกันต้นมัน ต่อไปข้าวข้าวนี้เราเห็นบ่อยเลยนะคะขับรถผ่านมาโรงเรียนเราก็เจอนะคะเขาปลูกข้าวกันเยอะนะคะต้นข้าวเมล็ดข้าวนักเรียนก็น่าจะรู้จักกันดีนะคะ ข้าวค่ะ ใกล้จบแล้วนะคะ อ่านบทกลอนช่วยกันบอกข้อคิดที่ได้นะคะบทกลอนนี้นะคะจะเป็นแบบฝึกหัดในทักษะภาษาหน้า125ด้วยนะคะ ความดีความชั่วค่ะ ปลูกต้นข้าวเกิดเมล็ดข้าวดังเขาว่า ปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมั่น ปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกัน ตามพืชพันธุ์หว่านลงจงเข้าใจ แม้ความชั่วปลูกลงคงได้ชั่ว ความดีคงไม่กลัวคุ้มตัวได้ ปลูกความดีผลดีมีทั่วไป ความชั่วไซอย่าปลูกเป็นถูกเอ่ยนะคะผู้ที่แต่งบทประพันธ์นี้คำกลอนนี้คือหม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุลนะคะ บทเพลงเกี่ยวกับธรรมะของโรงเรียนราชินีนะคะ ในบทกลอนนี้จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะในทักษะภาษาหน้า125ค่ะ ความหมายนะคะก็คือว่า ถ้าเราหว่านเมล็ดพืชใดไปนะคะมันก็จะขึ้นต้นนั้นมาหว่านข้าวก็จะขึ้นเป็นต้นข้าวหว่านถั่วก็ขึ้นเป็นต้นถั่วนะคะเปรียบเทียบเกี่ยวกับการกระทำของเรานะคะถ้าเราทำความชั่วนะคะอยู่ตลอดนะคะต่อไปนะคะเราก็จะได้รับผลชั่วนั้นเป็นผลกรรมที่เราก่อเองนะคะแต่ถ้าเราความดีนะคะความดีก็จะคงอยู่กับเราแล้วก็จะ เป็นผลดีเพิ่มพูนให้กับชีวิตเราตลอดไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ควรจะต้องทำแต่ความดีค่ะ ความชั่วไม่ควรทำต่อไปอีกกลอนอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายนะคะเห็นผิดเห็นถูกเห็นผิดชักนำให้ทำผิดกอบกิจเป็นโทษประโยชน์ศูนย์เห็นถูกทำถูกปลูกผลพูนประโยชน์ไพบูลย์นิรันดรนะคะผู้แต่งถปณีนาครทัพนะคะศึกษาพาณิชย์และร้อยกรองอันนี้เป็นที่มาของกลอนนี้นะคะความหมายก็คือคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นี้เลยเห็นผิดชักนำให้ทำผิดนะคะถ้าเราเห็นสิ่งใดผิดเนี่ยเราจะต้องมีจิตใจที่มั่นคงไม่ไปทำผิดแบบนั้นนะคะเพราะว่าเราทำไปนะคะไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นมามีแต่โทษเท่านั้นเลยนะคะเห็นถูกทำถูกปลูกผลพูนคือถ้าเห็นสิ่งใดถูกแล้วเราทำถูกนะคะเราก็จะพบแต่ความดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะมีแต่ประโยชน์เกิดขึ้นกับเราตลอดไปค่ะโอเคเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะนักเรียนหน้า125ค่ะให้นำคำมาเติมในช่องว่างนะคะเมล็ดข้าวกลั้วเดียวกันพืชพันธุ์ปลูกผลดีความชั่วแม่นมั่นชั่วนะคะปลูกต้นข้าวเถิดเกิดอะไรคะนักเรียนเกิดอะไรเมล็ดข้าวดังเขาว่าปลูกถั่วงาเกิดถั่วงาเป็นแม่นมั่นปลูกอย่างไรได้ผลอย่างเดียวกันนะคะที่เหลือนักเรียนก็หาคำศัพท์มาเติมเองเลยนะคะถ้าคิดไม่ออกก็ดูในวรรณคดีลำนำค่ะจบแล้วนะคะวันนี้นะคะจบแล้วแค่นี้ค่ะเบื่อกันหรือยังถึงจะเบื่อยังไงก็ต้องเรียนนะคะนักเรียนเราก็จะขึ้นป.3 กันแล้วใกล้สอบแล้วนะคะวันที่7ถึง14นะคะนักเรียนต้องมาสอบทุกคนนะคะแต่เดี๋ยวครูจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งว่าเป็นวันไหนบ้างลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย